ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมานะครับเรียกได้ว่าแจกเพชรนะครับอาจจะมาช้านิดนึงนะครับเนาะแต่ก็มาแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้พี่เตรียมแจกเพชรนะครับเนาะถามว่าทำไมถึงมาช้านะครับเนาะติดธุระนะครับทุกคนเนาะเอาจากนี้ละกันนะครับเนาะก็พูดง่ายๆเลยละกันนะครับว่าติดธุระนะครับเนาะก็เลยแบบว่ามาแจกนะครับเนาะช่วงประมาณ 10 โมงแล้วกันนะครับเนาะพี่คิดว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คงรอคอยวันนี้นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ทุกคนรอคอยพี่ก็ต้องแจกให้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็ไม่ต้องยากเลยนะครับคลิปนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่ามีการแจกเพชรนะครับทุกคนถ้าอยากได้เพชรคลิปนี้ก็มีนะครับทุกคนถามว่าแจกเพชรนะครับเนื่องในโอกาสอะไรนะครับก็คือการแจกเพชรครั้งนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเนื่องในโอกาสอะไรไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ก็คือคลิปไหนถึง 5,000 คนดูพี่แจกนะครับและรวบรวมมาแจกวันอาทิตย์วันเดียวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าทุกคนอยากได้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะและบัตร Garena นะครับเนาะจะอยู่ในคลิปเลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็ติดตามคลิปแล้วกันนะครับขึ้นตรงไหนอะไรไงพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับฝากให้ทุกคนติดตามนะครับทุกคนเพราะว่าบัตร Garena นะครับเนาะมันจะอยู่ในคลิปนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากรู้นะครับว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับเนาะเล่นยังไงบ้างนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมนะครับเนาะอัปเดตมาใหม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับแต่วันนี้มีการแจกเพชรแน่นอนนะครับเนาะและพี่จะมารีวิวของฟรีด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมถัดไปของ Free Fire ของเรานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับจะมีการ re-rank ในวันที่1นะครับเนาะเหลืออีกประมาณแบบว่าไม่ถึงอึดใจนะครับเนาะก็จะ re-rank อีกแล้วนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าของรางวัลตัวถัดไปเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของลูอินซีนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรเท่กันไปเลยนะครับเนาะเปลี่ยนท่าทางใหม่ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีท่าทางนูอินซีประมาณนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ท่าทางนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นล่มนะครับเนาะล่มนูอินซีนะครับทุกคนแล้วก็เป็น skin ปืนนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ M4A1 นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนที่โคตรเท่นะครับเนาะความเท่นะครับเรียกได้ว่าเหมือน skin ปืน up level ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันเท่กันมากๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะตาทับนะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่ดัน rank นะครับถึงอีโรหิตได้นะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับได้ตาทับนะครับเนาะหรือว่าตาประดับนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็ เป็นรางวัล rank ทั่วไปนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้นะครับเนาะเมื่อเวลาเราดัน rank ได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะก็มีสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะมีโปรไฟล์มีพื้นหลังมี skin ปืนและมีซุดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนจะได้หมดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับของในนี้นะครับเนาะที่พี่รีวิวตอนนี้นะครับเพราะว่าทุกคนดันถึงอีโลหิตก็ได้ไปหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับง่ายนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าง่ายๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคน และถามว่ารางวัลเก่าเป็นยังไงนะครับสำหรับรางวัลเก่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็คือรางวัลเก่านะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับทุกคนก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นรางวัลเก่าประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของรางวัลเก่านะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนนะครับเนาะก็คืออย่าพลาดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับก็รีบเก็บสะสมแล้วกันนะครับเพราะว่ารางวัลแบบนี้นะครับจะไม่มีขายนะครับเนาะที่สำคัญนะครับก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าเราจะไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับเป็นรางวัลสะสมนะครับเนาะหรือว่าของฟรีสะสมนะครับเนาะแต่ละซีซั่นจะแตกต่างกันไปนะครับและจะไม่เอากลับมาขายจะไม่มีอีกนะครับเนาะถ้าอันไหน rare ขึ้นมานะครับทุกคนนะครับพลาดเลยนะครับถ้าไม่สะสมไว้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าของสะสมก็มีประมาณนี้นะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับว่าวันนี้พี่จะมีการแจกบัตร Garena หรือว่าแจกเพชรนั่นเองนะครับถ้าคนไหนอยากได้เพชรนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะครับเนาะและพี่จะแจกเพชรให้แล้วกันนะครับถามว่าพี่แจกแบบไหนอะไรไงนะครับเนาะการแจกเพชรของพี่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะแจกให้แบบว่าขึ้นมาหน้าจอเลยนะครับเนาะเป็นเลขบัตร Garena นะครับและทุกคนสามารถไปใส่ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเลขบัตร Garena นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะมีมูลค่า300 บาทนะครับเนาะหรือว่า 1,060 เพชรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับรางวัลนะครับใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับรางวัลละ 1,060 เพชรมี2รางวัลเท่านั้นนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะพี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มให้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มให้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนได้ไปก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับเนาะและถ้าคนไหนยังไม่ได้นะครับเนาะต้องทำยังไงนะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ได้ก็มีทางออกให้นะครับก็คือสำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับก็คือดูคลิปนี้ให้จบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับและคนละคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจพี่เดี๋ยวพี่แจกให้อีกแล้วกันนะครับทุกคนแต่อาจจะไม่ถึงพันนะครับเอาเป็น300เพชรละกันนะครับเนาะก็ถ้าอยากได้นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปอ่านนะครับเนาะคอมเมนต์ไหนโดนใจแจกให้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับน้องก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย